สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด แบรนด์ดังดึงใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์คนแรก เพื่อเป็นการตอกย้ำภาพลักษณ์ด้านสุขภาพของแบรนด์ และส่งเสริมภาพการจดจำมากยิ่งขึ้น ในครั้งนี้จึงได้จัดงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของแบรนด์ ใบเฟิร์น พิมพ์ชนก ลือวิเศษไพบูลย์ ซึ่งเป็นตัวแทนผู้บริโภครุ่นใหม่ ที่มีไลฟ์สไตล์แอคทีฟคล่องแคล่ว พิถีพิถันในการเลือกซื้อสินค้า และรักในการดูแลสุขภาพตนเอง ด้วยอาหารและเครื่องดื่มที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย พร้อมปล่อยหนังโฆษณาเจาะกลุ่มคนรักสุขภาพ โดยทางด้านแบรนด์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผลิตภัณฑ์นมโอ๊ตกู๊ดเมดจะเป็นหนึ่งในจะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจให้ผู้บริโภคหันมาดูแลตัวเอง และมีสุขภาพที่ดี ตัดสินใจเลือกให้ผลิตภัณฑ์นมโอ๊ตกู๊ดเมดเป็นส่วนหนึ่งของเครื่องดื่มคู่กาย เมื่อนึกถึงสุขภาพดี เสริมด้านโภชนาการที่ดี และมีประโยชน์ ต้องนึกถึงกู๊ดเมด ขอขอบคุณข้อมูลจาก อี นิว ทเวนตี้โฟร์ ที วี ดอท คอม ขอบคุณค่ะ